องเอ๋ยไม่ต้องเศร้า ไม่ต้องเศร้าโศกนะเมื่อเวลาที่วาระสุดท้ายความตายมาถึง เพราะอะไร ก็เพราะว่าพวกเราเป็นชาวคริสต์ พวกเราเชื่อว่าพระคริสตเจ้าคือชีวิต พวกเราเชื่อว่าพระคริสตเจ้า มาในโลกนี้เพื่อนำชีวิตมาให้ วันนี้พ่อจงใจที่จะเลือกเอาบทพระวรสารของท่านนักบุญยอห์น เวลาที่ในครอบครัวของมารีและมาธากำลังมีความเศร้าแต่เมื่อเวลาที่พระองค์เสด็จมาเยี่ยม ก็ไม่ได้เศร้านะ มารีเองก็บอกว่าข้าพเจ้าเชื่อว่าในพระองค์ คือชีวิต แต่คำว่าชีวิตตัวนั้นมารีมองจากมุมมองที่อาจจะไม่เหมือนกับพวกเราในปัจจุบันนี้นะ มารีจึงบอกว่าถ้าพระองค์มาเร็วกว่านี้พี่ชายของฉันคงไม่ตาย แต่พระเยซูเจ้าก็เติมความจริงเกี่ยวข้องกับชีวิตในอีกมิติหนึ่งให้กับมารีได้กระจ่างว่า ชีวิตไม่ได้มีเพียงแค่ร่างกายนี้เท่านั้น ชีวิตมีร่างกายและก็มีวิญญาณ ร่างกายอยู่ในมิติของกาลเวลา 60 70 ปี 80 ปีนะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ ร่างกายก็หมดสภาพหมด วาระของมันไป บ่อยครั้งทีเดียวมนุษย์เราคนเราก็จะเศร้าโศกเพราะว่ารู้สึกว่าชีวิตสิ้นสุดอยู่ที่ความตายและคนที่จากไปก็ไม่เหลืออีกแล้วแล้วก็เศร้าอยู่ในความทรงจำอะไรต่างๆพวกนี้นะครับข้าพ่อจะพูดแทนซิสเตอร์แมรี่เจโรมว่า พี่น้องเอ้ยไม่ต้องเศร้าดอกนะ พวกเรามีชีวิตในองค์พระคริสตเจ้า มีฐานความเชื่อของเรา เราก้าวเข้าไปเป็นหนึ่งกับพระองค์ชีวิตดำเนินต่อไปในคำว่าชีวิตตัวนี้มันจะเกี่ยวข้องกับความเชื่อมั่นในองค์พระคริสตเจ้าถ้าจะเศร้าก็จงเศร้าซะว่า ตลอดเวลาที่ฉันผ่านมาฉันไม่ได้คิดในมุมมองนี้ฉันมัวแต่สารวนอยู่กับชีวิตที่สิ้นสุดได้ ภายในมิติของเวลาฉันไม่ได้คิดถึงองค์พระเยซูเจ้าพอเพียงหรือฉันไม่ได้คิดถึงชีวิตที่ยาวไกลถ้าจะเศร้าก็คงเศร้าแบบนั้นแต่พวกเรายังมีเวลาที่จะหันกลับมาได้นะ ชาวคริสต์ของพวกเรานั้นเชื่อจริงๆว่าชีวิตยาวนานโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าชีวิตนั้นเป็นหนึ่งกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอาละ ทีนี้พ่อจะพูดกับพี่น้องที่เป็น ลูกรักกางเขนด้วยกัน พวกเราเป็นนักบวช ชีวิตของพวกเราก้าวเข้าสู่ชีวิตของการเป็นนักบวชนานมาแล้วรุ่นน้องก็คงจะเริ่มต้นแต่รุ่นเดียวกันหรือว่ารุ่นพี่ก็ผ่านมา 50-60 ปีแล้วนะ เมื่อวานนี้พ่อไปร่วมฉลองที่ท่าแร่พวกซิสเตอร์ร่วมฉลอง 60 ปีของการซื่อสัตย์ในชีวิตนักพรตนักบวช มีคำถามว่า ชีวิตของนักพรตนักบวชนั้นต่างจากชีวิตของฆราวาสทั่วไปในมุมมองไหนบางคนจะบอกว่าโอ้ก็เขาเป็นนักบวชใช่นั่นแหละนักบวช ไอ้คำว่านักบวชนั้นแปลว่าอะไร ไอ้คำว่านักบวชนั้นแปลว่าชีวิตของเขานั้นโฟกัสอยู่ในสองคำนะ คำนั้นคือคำว่ารัก และคำนั้นคือคำว่ารับใช้นะ 60 ปีที่ผ่านมาพ่อมองดูซิสเตอร์ยายที่เฉลิมฉลองว่าร่วมยินดีกับพวกเขา ยินดีกับพวกเขาที่ซื่อสัตย์จนวาระสุดท้าย และก็ยินดีกับ ซิสเตอร์แมรี่เจโรมด้วยนะ ชีวิตของท่านซื่อสัตย์จนวาระสุดท้ายในฐานะที่เป็นมนุษย์ ชีวิตของพวกเรานักพจน์นักบวชนั้นถ้าถามว่าโอเคมีสองประการนี้รักและรับใช้ รักพระผู้เป็นเจ้า รับใช้พระผู้เป็นเจ้า รักเพื่อนพี่น้อง รับใช้เพื่อนพี่น้องเนี่ยมันก่อให้เกิดอะไร ก่อให้เกิดความต่างอย่างไงกับฆราวาสทั่วไปหรือคนทั่วไป คำตอบก็คือมันก่อให้เกิดคุณค่านะ เพราะเหตุนี้ต้องตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วชีวิตของนักพจน์นักบวช จะมีคุณค่าได้อย่างไร ขอพูดแทนซิสเตอร์แมรี่เจโรมณบัดนี้ว่า บรรดาพี่น้องในคณะรักกางเขนและก็นักพจน์นักบวชทุกคน คุณค่าของชีวิตของพวกเรานั้นอยู่ที่คำว่าซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ตัวนี้นะ คำว่าคุณค่าแปลว่าอะไร แปลว่าเราเวลาค่ามันก็คือบอกว่าโอเคเอาเงินมาเทียบว่าเป็น10 บาท 20 บาท 30 บาท 50 บาท 100 บาท หรืออะไรต่างๆ พวกนี้เราเอาเงินมาเปรียบเทียบ แต่คำว่าค่าของชีวิตนักพจน์นักบวชนั้นมันไม่สามารถที่จะเอาเงินตราอะไรมาเปรียบเทียบได้ เอาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีคุณค่ามากคุณค่าน้อย เราถึงบอกว่าเราก็ไม่รู้หรอก แต่มันคงประทับใจ ในหัวใจของคนที่เข้าใจชีวิตนักบวช และก็ให้คุณค่าชีวิตของเขาได้มีบางสิ่งบางอย่างที่ มีคุณค่าในหัวใจของคนที่มองเห็นชีวิตของเขา เพราะค่อนข้างจะมั่นใจว่าเมื่อมีนักพจน์นักบวชคนหนึ่งสิ้นชีวิต คนที่เห็นคุณค่าแน่ชัดก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้านะ แล้วมองพระองค์มองจากมุมมองไหน ก็มองจากฐานของซื่อสัตย์ต่อความรักและก็รับใช้ตัวนั้นละ ชีวิตของนักบวชนั้นก็ไม่ใช่ทุกคนจะรักได้เท่ากัน ไม่ใช่ทุกคนจะรับใช้ได้เท่ากัน แต่ละคนถ้ามองจากฐานมีว่าโอเคฉันจะรักพระผู้เป็นเจ้าในฐานะที่ฉันเป็นอย่างเต็มเปี่ยมทุกวินาทีในหัวใจของฉัน ในหน้าที่การงานฉันจะใช้มาตรบรรทัดฐานของคำว่ารักเพื่อนพี่น้องตัวนี้ผลักดันแม้บางครั้งบางคราวฉันก็เบื่อหน่ายแม้บางครั้งบางคราวฉันก็ท้อถอยบางครั้งบางคราวฉันก็เหนื่อยล้ามองไม่ออกว่ารับใช้เพื่อนพี่น้องเนี่ยมันมีคุณค่าอะไรหรือเปล่า แต่ฉันก็เชื่อว่าถ้าหากว่าฉันซื่อสัตย์ ในแนวทางนี้ผู้ที่มองเห็นและให้คุณค่ากับชีวิตของฉันนั้นคือองค์พระผู้เป็นเจ้า นี่ก็คือสิ่งที่นักพจน์นักบวชของเราดำเนินชีวิตมานะ และก็ทำให้ชีวิตนักพจน์นักบวชแตกต่างจากชีวิตฆราวาสซึ่งเป็นคริสตชนที่รับการล้างบาปเหมือนกันแต่มันมีอะไรที่แตกต่างคือคำว่าคุณค่าตัวนั้น คุณค่าของนักพจน์นักบวชจะสูงหรือว่า โลกก็ลืมไปในเวลาไม่นานนั้น มันอยู่ที่ไหน พ่อคิดว่าซื่อสัตย์ อีกครั้งหนึ่งคำว่าซื่อสัตย์แปลว่าอะไร ไอ้คำว่าซื่อสัตย์ก็ไม่ในลักษณะแปลว่าโอ้จำใจไปเรื่อยจำใจ ไม่รู้มันจะไปไหนแล้วออกไปก็หากินไม่ได้แล้ว เนื่องจากมีเฒ่าแล้วแก่แล้ว มันไม่ใช่อย่างนั้น แต่คำว่าซื่อสัตย์มีพื้นฐานเช่นว่าฉันรัก ฉันรักในชีวิตนี้ ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีทางไป พระผู้เป็นเจ้าก็ประทานพระพรให้ฉันสามารถที่เอาตัวรอดในชีวิตนี้ได้ แต่ฉันยังอยู่ในชีวิตนักพรตนักบวช เพราะฉันเชื่อว่าหากชีวิตของฉันพยายามที่จะรักและพยายามที่จะรับใช้ทั้งพระผู้เป็นเจ้าและเพื่อนมนุษย์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นั่นแหละคือคำว่าราคาแห่งชีวิตของฉันที่เกิดมาเป็นนักพรตนักบวชครับ พ่อคิดว่า สิ่งที่พ่อพูดมาทั้งหมดนี้ ก็ได้สะท้อนไม่มากก็น้อยกับชีวิตของซิสเตอร์แมรี่เจโรมนะ อย่างที่พ่อบอกพ่ออยู่กับ ที่บ้านยามาเป็นปีพ่อก็เพิ่งเห็นรอยยิ้มมันสวยงามของท่านในรูปในวันนี้แหละนะ แต่แน่นอน ความงามของชีวิตนักพรตนักบวชบางครั้งไม่ต้องประกาศ มันเปล่งออกมาในคำว่าซื่อสัตย์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และซื่อสัตย์ในอุดมการณ์ของตัวเอง สุดท้าย พ่อมั่นใจว่าชีวิตนักพรตนักบวชทุกคนที่ซื่อสัตย์นั้น เวลาที่หมดเวลาในโลกนี้ พระองค์ เปิดแขน มาลูกมา เข้ามาในอ้อมกอดของพ่อ หรือบางครั้งบางคราวบางคน ในยุโรปบางคนเขาก็คิดเขาจินตนาการแบบนี้นะว่า เมื่อนักพรตนักบวชดีๆคนหนึ่งคนใดหมดเวลาในโลกนี้ พระผู้เป็นเจ้าจะส่งทูตสวรรค์จะมากน้อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่บางคนว่าเป็นกองทัพนะ มารับเขา เชิญเข้ามาอยู่ในอาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้า คงจะมีเทวดาที่เรามองไม่เห็นอยู่รอบนี้มั้ง มารับนักพรตนักบวชที่ซื่อสัตย์ต่ออุดมการณ์และคำสัญญาที่มีต่อพระองค์ว่าลูกจะรักและรับใช้พระองค์ไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่นะ